ที่นี่นะคะคือบริเวณแท่นบูชาเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำฮาวาซาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ชาวฮาวาซาใต้เนี่ยให้การนับถือเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกจากที่จะบูชาเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของน้ำแล้วเนี่ย ชาวฮาวาซาใต้ก็ ยังมาอธิษฐานขอพรอีกด้วยนะคะ
แล้วองค์หญิงเคยทรงอธิษฐานขออะไรบ้างหรือเปล่าพะยะค่ะ
เขาถืออะค่ะว่า ห้ามบอกคำอธิษฐานกับใครค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคำอธิษฐานก็จะไม่เป็นจริงค่ะ
เฮ้ย ถ้างั้นกระหม่อมขอประทานอภัยนะพะยะค่ะ เออว่าแต่ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำวาซาเนี่ย จะเมตตากับคนที่ไม่ใช่คนวาซาด้วยหรือเปล่าพะยะค่ะ
ท่านเมตตาคนดีเสมอค่ะ งั้นเชิญเลยค่ะลองดูไหมคะ
พะยะค่ะ
เฮ้ย ไอ้ปะไทย พานดอกไม้นั่น มันเป็นพานขององค์หญิงสำหรับบูชาเทพ แกไม่มีสิทธิ์จับ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไอ้บ้า ถึงแม้ว่ามันจะทำเรื่องอุกอาจ และไม่สมควรขนาดไหน แต่ผมก็อดยอมรับไม่ได้ ว่าไอ้ปะไทยกับองค์หญิง ช่างสวยสมกันจริงๆ
พี่แนว น่ารักอะ
อะไรของแกอีกไอ้ปะไทย
ก็องค์หญิงไงพี่ ที่รู้จัก ที่น่ารัก พี่ว่าไหม
พระไทย ยังไม่เลิกคิดอีกเหรอ นู่น ว่าที่คู่มั่นเขายืนพระเศียรโดอยู่นู่นนะเห็นไหม
ถึงองค์หญิงจะมีคู่หมั้นก็จริงอ่ะ แต่มันก็เป็นแค่เรื่องการเมืองอะพี่ ผมจะต้องพยายามเอาชนะใจองค์หญิงให้ได้คอยดูสิพี่
จะใครชอบอ่ะ มันก็ไม่ได้ทั้งนั้นหรอวะ
อยากรักแต่ใจไม่กล้า คิดมากนานนานรั้งรอ ท้อถอย จะพลอยเสียดาย สักวันเขานาย จะเจ็บใจนัก น่ารักเมื่อเธออยู่ไกลฝันหวานละไมหลับในความสัมพันธ์